ถ้าใช้แผนที่ที่ฝรั่งเศสเนี่ยได้ลากเส้นไว้ตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด นั่นนะคะ จะไม่มีปัญหาเลย ไม่มีพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลเลย
ใช่ครับ
และพื้นที่ที่จะคาดว่าจะมีแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ จะอยู่ในพื้นที่ของไทยใช่ไหมคะ
ใช่ ของไทยครับ
จะอยู่แถวแถวเกาะกูดเหรอคะ
ครับเลยไปทางทิศตะวันตกของเกาะกูดฮะ
จากเกาะกูดก็ไล่ขึ้นไปทางทางทิศตะวันตก
ไปทางตะวันตก ครับ
มันมีมูลค่าขนาดไหนอะคะ
สิบถึงยี่สิบล้านล้านบาทฮะ
สิบถึงยี่สิบล้านล้านบาท นึกไม่ออกมันมากขนาดไหน
มากมายมากมายมหาศาลทีเดียวครับที่จะดูแลชีวิตคนไทยครับ
มากมายมหาศาลใช่ไหมคะ อ๋อ
แน่นอนครับ
แล้วจะเป็นอะไรบ้าง เป็นน้ำมัน เป็นแก๊สธรรมชาติ เป็นอะไรบ้าง
ส่วนใหญ่เป็นน้ำมันดิบฮะ
อ๋อ
เพราะว่าทางทิศใต้ของแอ่งเนี่ยมันจะเป็นแก๊สเพราะว่ามันร้อนกว่าทิศเหนือจะเป็นน้ำมันดิบอันนี้อยู่ทางทิศเหนือฮะ
ทิศใต้
ทิศทิศทิศเหนือของแอ่ง
เป็นทิศเหนือของแอ่งจะเป็นน้ำมันดิบใช่ไหมคะแต่ว่าทิศใต้ที่เขาเรียกว่าปัตตานีเบ
ครับ ครับ ที่ลงไปข้างใต้ใกล้ๆกับปัตตานีแถวๆนั้นมันจะเป็นน้ำเป็นแก๊สเยอะ
เออ เป็นแก๊ส ซึ่งทุกวันนี้เขาก็มีการขุดกันอยู่ไม่มีปัญหา
เราขุดขุดอยู่แล้วฮะเป็นแก๊สขึ้นฝั่งมาแล้วก็เอากลับมาขึ้นฝั่งที่ระยองก็เป็นแก๊ส
อ๋อ ค่ะ
ครับครับ
คือที่ พื้นที่ทับซ้อนทางทะเลเรามีทั้งพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับประเทศเวียดนาม
ครับ
เกี่ยวข้องกับมาเลเซียก็มี
ครับ
แต่เราไม่เคยมีปัญหามาเลเซียกับเวียดนาม
ครับ ครับ
ทำไมมีปัญหาเฉพาะกัมพูชาล่ะคะ
เราไม่เคยมีปัญหากับใครเลยฮะจริงๆอินเดียอินโดนีเซียเราก็มีพื้นที่ที่ติดกับเขานะครับ
ค่ะ
ทางทะเลเอ่อเพราะว่าทุกประเทศที่เราเริ่มคุยเราจะไม่มี เอ็ม โอ ยู แบบนี้ไม่มี เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ แบบนี้ไม่มีเลย
อืม
ทุกประเทศจะใช้กรอบกฎหมายสากลทางทะเลเป็นกรอบเท่านั้น
อืม
นะครับโดยคณะเจรจาก็เป็นกระทรวงต่างประเทศเป็นผู้นำนะครับไม่ต้องมาทำอะไรพิธีรีตองแบบของ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ นะครับเพราะทุกคนยึดกฎหมายสากลระหว่างประเทศปุ๊บพอขีดแล้วลุกล้ำก้ำเกินกันเท่าไหร่ค่อยคุย แล้วก็คุยเสร็จก็ทำ เอ็ม โอ ยู ทีหลัง เอ็ม โอ ยู เสร็จก็ประกาศเป็นพระบรมราชโองการออกมาแต่อันนี้กลับหัวหมดเลยครับอยู่ดีๆมาทำ เอ็ม โอ ยู ให้เขาลากผิดกฎหมายได้ก่อน
อืม
แปลกนะนักการเมืองไทยทำ เอ็ม โอ ยู ที่ยอมรับเส้นที่ผิดกฎหมายของกัมพูชาแล้วค่อยมาคุยกันแล้วคุยไม่รู้เรื่องแบ่งกันคนละห้าสิบ ห้าสิบ ผมถามดังๆนักการเมืองคิดอะไรอยู่
อืม
อย่าคิดว่าประชาชนคิดไม่ทันนะผมผมดูแล้วมันแปลกใจครับว่ากับเวียดนามเองก็ไม่มีปัญหาอะไรเวียดนามเนี่ยเขาตกลงอย่างนี้เวียดนามขอตกลงแบ่งพื้นที่กันเลย
ค่ะ
เราได้พื้นที่ประมาณหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของที่ทับซ้อนเขาได้สี่สิบเพราะชายฝั่งเขาสั้นกว่าส่วนมาเลบอกว่าอย่าแบ่งเลยน้ำมันมันอยู่ตรงกลางก็มาทำร่วมกันละกันแต่เขาเริ่มจากกฎหมายทางทะเลเสียก่อนแต่ของกัมพูชาเนี่ยไม่ต้องเริ่มด้วยกฎหมายทางทะเลให้ขีดมั่วมาเลย แล้วเดี๋ยวฉันคุยกันคุยไม่รู้เรื่องแล้วแบ่งกันอันนี้มันชี้ให้เห็นว่าเจตนาเนี่ยของฝ่ายไทยหรือฝีมือของฝ่ายไทยเนี่ยทำไมมันไม่เหมือนกับการเจรจากับมาเลเซียหรือเวียดนาม
น้ำบิดน้ำมันดิบทางทะเลจำนวนมหาศาลเนี่ยนะคะ ใครมีข้อมูลอยู่บ้าง ใครที่เคยสำรวจไว้อะคะตอนเนี้ย
อเมริกันแน่นอนครับ
อ๋อ
อเมริกันมีนานมากแล้วเพราะอเมริกันเนี่ยมา สำรวจตั้งแต่หนึ่ง สองห้าหนึ่งสี่และอเมริกันก็ขุดมาตลอดและขุดตามแนวของติดกับพื้นที่ทับซ้อนหมด จนตั้งชื่อแหล่งที่ติดพื้นที่ทับซ้อนว่าแหล่ง Big Oil นะครับอยู่ในรายงานของบริษัทเชฟรอน
อืม
นะครับอันนี้ก็เล่าได้เพราะฉะนั้นจริงๆเขาทราบดีว่ามันมีมูลค่าสูงมากและเขาได้สัมปทานไปนานแล้วตั้งแต่ สองห้าหนึ่งสี่ ซึ่งจริงๆเป็นสัมปทานที่เราค่อนข้างเสียเปรียบมากผมเคยเสนอรัฐบาลหลายรัฐบาลแล้วนะครับว่าน่าจะยกเลิกตัวนี้ไปก่อนเพราะมันเก่าแล้วแล้วขุดไม่ได้ด้วยตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องพื้นที่ทับซ้อนออกไปก่อนและเราเคลียร์พื้นที่ทับซ้อนให้จบแล้วเดี๋ยวคุณกลับมาประมูลใหม่จะดีที่สุดกับประเทศไทยครับ
อืมถ้าตอนนี้เราจะแก้ปัญหาเนี่ยที่เราพูดถึงปัญหาพื้นที่ทับซ้อนซึ่งมันลากมาตั้งแต่พื้นที่ทางทางบกปราสาททั้งไหนเราควรจะไปเริ่มแก้ปัญหาตรงไหนอะคะ
คือ คือโดยข้อเท็จจริงเอาเรื่องแรกก่อน
อะค่ะ
เรื่องปริมาณเนี่ยแม้กระทั่งทางการไทยเนี่ย นะครับที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้ก็ยังไม่ชัดเจนเรื่องตัวเลขนะ
อืม
สิบถึงยี่สิบล้านล้านหรืออาจจะมากกว่านั้น
อืม
แม้กระทั่งตอนแหล่งพลังงานที่ติดกับพม่าเนี่ยว่าขุดไม่กี่ปีก็จะหมดวันวันนี้ก็ผ่านไม่รู้กี่สิบปีก็ยังมีอยู่ นะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าทำให้มันถูกต้องเสีย คือทั้งรัชกาลที่เก้าก็แนวทางที่ฝรั่งเศสนะครับแบ่งเอาไว้ความจริงก็ไม่เป็นปัญหาใดๆแต่ว่าเนี่ยครับการไปยินยอมให้กัมพูชาเขาขีดและผู้นำไทยก็อธิบายแบบความไม่เข้าใจเขาอุตส่าห์เลี้ยวให้ที่เกาะกงนะประทานโทษที่ที่เกาะกูดนะครับทีนี้เนี่ยนะครับผมก็มองว่า นะครับเราไม่ต้องรีบ เอาให้จบเสียก่อนแต่บังเอิญว่าเนี่ยนะครับทั้งการเมืองการทหารการเมืองมันมีปัญหานะครับความจริงถ้าปล่อยให้การทหารก็จบเนี่ยหลายเรื่องหลายๆราวการเจรจา
อืม
นะครับ กับสิ่งที่มันควรจะถูกต้องนั้นมันควรจะได้ยุติกันเสียทีหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแต่พอเนี่ยครับการเจรจานะครับนำนะครับในขณะที่เรายังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนั้นทำให้แต่ละเรื่องมันก็ยากขึ้นตามลำดับ
อืม แต่การเจรจาก็ก็ผ่านมาแล้วเนาะสองครั้ง
ก็ไม่ได้อะไร
ถามหม่อมกรตอนนี้นะคะว่าถ้าเราจะไปจับมือกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะเราควรที่จะอยู่กับฝ่ายใดเราถึงจะได้ประโยชน์มากที่สุดคะ
<laughs> เราไม่ควรจะอยู่กับฝ่ายใดเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเป็นจุดยุทธศาสตร์ของโลกนะครับที่สำคัญมากจีนก็อยากได้สหรัฐก็อยากได้ดังนั้นเราให้ใครไม่ได้สักคนเพราะว่าถ้าเราให้คนใดคนหนึ่งเราจะเป็นพื้นที่สงครามทันที
อืม อืม
ดังนั้นเราควรจะเป็นพื้นที่กลางๆสำหรับทุกคน
อืม
นะครับที่ทุกคนจะใช้ประโยชน์ได้ค้าขายได้จะดีที่สุดครับอย่าเลือกข้างใดข้างหนึ่งโดยเด็ดขาดเพราะว่าเช่นให้ สหรัฐมาตั้งฐานทัพสมมติที่พังงาทัพละมุอะไรก็ตามเนี่ยจีนก็ต้องขอ แล้วเราก็ต้องให้ไหม
อืม
ถ้าเราไม่ให้มันจะมีปัญหาขนาดไหนเพราะฉะนั้นจริงๆต้องบอกสหรัฐครับอย่าขออะไรแบบนี้เพราะจีนจะขอเหมือนกันแล้วเราต้องให้ดังนั้นอะไรที่เป็นเรื่องทางการทหารอย่าขอเราเช่นตั้งฐานทัพหรืออะไรก็ตามเนี่ยอย่าขอเราแต่ถ้าเรื่องการการค้าเรามาคุยกันได้แล้วเราก็จะให้สมน้ำสมเนื้อเหมือนเหมือนกันทั้งสองประเทศครับแตกต่างกันไม่ได้ครับครับ
อืม อืมค่ะแล้วข้อมูลเอ่อทรัพยากรทางทะเลทั้งน้ำมันทั้งก๊าซธรรมชาติเนี่ย นอกจากสหรัฐมีแล้วเนี่ยมีใครมีอีกบ้างคะเรามีไหมจีนมีไหมข้อมูลอย่างเงี้ยค่ะ
คือคืออย่างนี้ครับของไทยเนี่ย
อ่า
จะแย่กว่ามาเลเซียนิดนึง
แย่กว่า
เพราะว่าการได้ของข้อมูลของเราจะเป็นท่อนๆไม่ต่อกัน
อ๋อ
ความหมายก็คือบริษัทไหนขุดเขาจะมีข้อมูลอย่างนั้น
อ๋อ
บริษัทไหนขุดเขาจะมีข้อมูลเขาก็จะเก็บไว้ที่เขาเราก็จะได้มาบางส่วนแต่ของมาเลเซียเนี่ยใครขุดก็ตามต้องมารวมกันที่มาเลเซียของชาติ เพราะว่ามันเป็นระบบที่ทุกอย่างยังเป็นของชาติอยู่น้ำมันใต้ดินแม้แต่ขุดขึ้นมาก็ยังเป็นของชาติอยู่จนเขาจะแบ่งน้ำมันให้หน่อยนึงเป็นค่าขุดแต่ของเราใช้ระบบสัมปทานคือสัมปทานคือคุณยกไปเลยทั้งหมดแล้วคุณก็ให้หลังจากคุณไปค้าขายมาแล้วเหลือเศษเท่าไหร่มาให้เราซึ่งเป็นระบบที่เราเสียเปรียบและเสียเปรียบในเรื่องข้อมูลด้วยครับ
ค่ะแต่จริงๆแล้วถ้าจะแก้ปัญหาพวกนี้นะคะก็คือนักการเมืองนี่แหละคนที่อยู่ในอำนาจนะคะคุณจตุพรมีข้อเสนอแนะยังไงคะ
คือต้องยกเลิกสัญญากับเชฟรอนเสียก่อนนะครับมันมันผ่านมาตั้งรวมห้าสิบกว่าปีนะครับห้าสิบห้าปีเอ่อห้าสิบสี่ปี
ยกเลิก เอ๊ะตอนนี้ตอน ตอนนี้เรายังมีสัญญากับเชฟรอนเหรอคะ
มี
มีอยู่
ยังมีอยู่
มีครับ
นะครับยังอยู่เหมือนเดิม
ใช่ไหม อ๋อ
ทีนี้เนี่ยครับมูลค่าจะเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยนะครับจะสิบล้านล้านยี่สิบล้านล้านหรือมากกว่านั้น
อืม
เราไม่ได้ตัวเลขนั้นนะ
อืม
เชฟรอนคือคนได้เราได้แค่ค่าภาคหลวง
อืม
ซึ่งเป็นตัวเลขที่มันล้าสมัยไปนานแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นใครมาเป็นนักการเมืองที่เป็นผู้ปกครองนั้น นะครับจะต้องเลิกเรื่องนี้ก่อนความจริงก็ต้องเรียงเลิกตั้งแต่ เอ็ม โอ ยู นะครับทั้งสองปีและกระทั่งสัญญาเชฟรอนเพราะว่ามันเกินครึ่งศตวรรษมาแล้วนะครับและมันก็ไม่ได้ทำได้จริงในช่วงที่ผ่านมาคือคิดเอาผลประโยชน์ของประเทศไทยเป็นหลักเพราะเงินจำนวนที่จะได้จากแหล่งนี้เนี่ย
อืม
มันเท่ากับงบประมาณของแผ่นดินประมาณหกปีนะ
อืม
นะครับโดยไม่ต้องไปหาหาอะไรเลยมันจะพลิกโฉมชาติได้แต่ไทยต้องทำเอง
อืม
แต่ถ้ายกให้สหรัฐไปนะครับเราก็ได้เศษเงิน
ค่ะ
เหมือนอย่างที่เราเคยได้ที่ผ่านมา
ค่ะ